ที่เห็นการบวชเป็นบุญใหญ่ของตน และพิเศษก็คือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดลูกชาย ที่เป็นผู้รักษาเกียรติให้กับครอบครัวและวงตระกูล จนไม่มีความด่างพร้อยมาตลอดจนถึงวันบวช และขออำนวยพรทุกท่าน ที่รับรู้ว่าวัดชลประทาน มีการบวชเดือนละหนึ่งครั้ง เรียกว่าเป็นการทำดีบุญใหญ่ประจำเดือน ที่ว่าเป็นบุญใหญ่เพราะว่าเป็นการยกคนสู่ความเป็นมนุษย์ ยกจากความเป็นมนุษย์ สู่ความเป็นพระในพระศาสนา การเลื่อนฐานะคนสู่อุดมเพศเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและยิ่งใหญ่ เพราะคนคือผู้พัฒนาได้ ถ้าใครไม่เร่งพัฒนา เอาความประเสริฐไว้กับตน คนนั้นแหละถือว่าใจดำ ที่พ่อแม่ให้กำเนิด เลี้ยงดูจนโตมาถึงวันนี้ สติปัญญาที่จะให้รู้ว่าสิ่ง